สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฏาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน โอกาสเป็นสิ่งที่คนพิการในสังคมเราต้องการ และบ่อยครั้งเราก็เรียกร้องโอกาสเพื่อให้เราได้มีทางเลือกในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมในสังคมนะครับ และวันนี้ทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน โชคดีมากๆนะครับ ที่ได้รับเกียรติจากแขกคนพิเศษของเราในวันนี้
ครับ
แขกของเราท่านนี้เป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว เป็นนักกีฬาทีมชาติ เป็นนักกีฬาพาราลิมปิกของไทย และเป็นเหรียญทองเหรียญแรกแห่งความภาคภูมิใจของประเทศเรา ขอบคุณมากๆครับที่สละเวลาและมาเป็นแขกให้พวกเราสัมภาษณ์ในรายการในวันนี้นะครับ และขณะนี้แขกของเราได้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญคุณสมชายดวงแก้วหรือพี่เต้ยของพวกเราเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน สวัสดีครับ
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 ครับ ในระหว่างการดำเนินรายการนี้ขออนุญาตเรียกพี่สมชายดวงแก้วว่าพี่เต้ยนะครับ พี่เต้ยครับ เดี๋ยวให้พี่เต้ยแนะนำตัวเองให้คุณฟังทางบ้านได้รู้จักกันก่อนครับ
สวัสดีครับผม สมชายดวงแก้วนะครับก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำคนพิการ ทีมชาติไทยนะครับณปัจจุบันก็เป็นผู้ฝึกสอนครับผมเป็นคนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
พี่เต้ยครับชีวิตวัยเด็กกับเรื่องราวของความพิการเป็นยังไงบ้างครับเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นตั้งแต่กำเนิดครับ
ความพิการของผมเป็นตั้งแต่กำเนิดครับผมมีพี่น้องรวมผมทั้งหมด7คนครับแต่ว่าทุกคนเกิดมาก็ปกติหมดก็มีผมคนเดียวที่เป็นคนพิการในบ้านครับสาเหตุก็เนื่องจากแม่มีลูกหลายคนก็เป็นชาวสวนนะครับความเคยชินนะแม่ก็ทำงานแล้วก็พอไม่สบายก็ซื้อยามากินระหว่างนั้นก็ท้องเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่รู้ว่าท้องแม่เล่าให้ฟังนะครับ
ครับ ลักษณะของความผิดปกติที่พี่เต้ยได้รับมีอาการยังไงบ้างครับ
ครับ การเจริญเติบโตของอวัยวะร่างกายแขนขาแทนที่จะงอกขึ้นมาให้มันสมบูรณ์มันก็หยุดการเจริญเติบโตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็ขาสมบูรณ์อยู่ข้างเดียวนะครับ
ครับ
พี่ครับแขนตามข้อมูลที่ได้มาคือกุดเหนือศอก
แขน ใช่ครับสองข้างตรงเหนือศอกเลยครับ
และขาล่ะครับเหนือเข่าไหมครับหรือใต้เข่า
ครับ ขาเหนือเข่าขามันสั้นครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยสมบูรณ์เต็มประมาณนี้ครับ
และการดำรงชีวิตล่ะครับอะไรที่ทำได้และอะไรเป็นข้อจำกัดครับ
สมัยเด็กๆอ่ะไม่ได้ฝึกไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้มาอยู่ศูนย์โรงเรียนประจำอะไรเงี้ยเราก็ไม่มีคนแนะนำ เราก็มีแต่พ่อแม่พี่น้องคอยช่วยเหลือเราก็ไม่คิดที่จะช่วยตัวเองอ่ะสมัยเด็กๆก็ทำอะไรไม่ได้เลยก็มีแต่คนคอยช่วยแต่ว่าพอเรามาเรียนหนังสือที่กรุงเทพเรามาฝึกในศูนย์ที่ญาติส่งมาฝึกนะครับเราก็ได้เรียนหนังสือเราก็ได้เรียนรู้วิธีการช่วยเหลือตัวเองปัจจุบันนี้ก็ไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับก็ทุกอย่างก็ทำเองหมด
ครับพี่เต้ยครับแสดงว่าพี่เต้ยเข้าโรงเรียนที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับผมมาเรียนที่จังหวัดนนทบุรีครับ
เป็นโรงเรียนเฉพาะทางไหมครับ
คงไม่ใช่เป็นเฉพาะทางเป็นโรงเรียนของคนพิการเลยครับ
ครับ
ในนั้นเขาก็จะมีแบบฝึกอาชีพสอนหนังสือส่งเสริมการศึกษาแล้วก็ใส่กายอุปกรณ์ฟื้นฟูร่างกายอะไรเงี้ยครับ
ครับพี่เต้ยครับก่อนที่พี่เต้ยจะมาเรียนที่นนทบุรีพี่เต้ยเคยคิดอนาคตทางการศึกษาให้กับตัวเองไว้ก่อนไหมครับจะไปเรียนที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ตอนนั้นยังไม่คิดเลยครับคือมีความคิดแค่อยากเรียนหนังสือเพราะว่าตอนที่สมัยเด็กอยู่บ้านเนี่ยเราไปเรียนไม่ได้ขาเทียมเราก็ไม่มีไม้ค้ำยันเราก็ไม่มีนะครับเราไม่มีอุปกรณ์ที่มันจะช่วยในการเดินไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเราก็อยากเรียนหนังสือแต่ว่าเราก็ไปไม่ได้พี่จะพาไปมันก็ต้องอุ้มไปไงระยะทางมันก็เป็นกิโลเนาะมันก็ยากแก่การที่จะเดินทางไปเรียนครับก็เลยไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เรียนแต่พอมาอยู่ศูนย์เนี่ยแหละก็ได้เรียนก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะเรียนถึงไหนระดับไหนเพราะว่ายังไม่เข้าใจว่าเรียนไปเพื่ออะไรเหมือนเด็กบ้านนอกอะครับ
ครับ ครับ อืม ครับช่วงนั้นอายุตามเกณฑ์ไหมครับพี่เต้ยครับ
ครับผม เกินเกณฑ์นะฮะก็อายุ10แล้วอ่ะก็ขึ้นป.1เลยอะไรอย่างเงี้ยอนุบาลก็ไม่ได้เรียนนะครับขึ้นไปปุ๊บก็ไปฝึกอ่านป.1ป.2นั่นนะครับ <laughs> พอตัวเราโตแล้วครับก็ให้ไปอยู่ชั้นคนโตอาศัยความจำหน่อยเพื่อที่จะตามเขาให้ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม ครับกำลังจะถามพี่เต้ยว่าช่วงอายุที่มากกว่าเพื่อนๆในโรงเรียนพี่เต้ยปรับตัวกับน้องๆในโรงเรียนยากไหมครับ
ยาก ก็ปรับยากนะครับก็อ่านเขียนไม่เป็นเลยเนี่ยเพราะจากในศูนย์เขาก็ไม่ได้เตรียมพร้อมให้เรามากมายแค่เขาทดสอบ IQ เรามาอยู่ศูนย์ IQ เราก็ผ่านเกณฑ์ปกติไม่ได้แบบว่าพิการทางปัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปเรียนปุ๊บ <laughs> ก็เรียนรู้เดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่านไม่ออกก็ป.1อ่านไม่ออกนะครับป.2ก็ยังอ่านไม่ออก
ครับ
<laughs> มาอ่านออกทีป
อืม
อืม
.3 เขียนได้ก็ป.3
อืมครับ
ผิดถูกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พี่เต้ยครับสนใจเรื่องเกี่ยวกับการดำรงชีวิตประจำวันของพี่ครับพี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้บอกว่าตอนเด็กคือที่บ้านอุ้มแล้วทุกวันนี้พี่ใช้วีลแชร์หรือว่าพี่ใช้ขาเทียมครับ
ครับ ครับคือหลังจากที่ผมมาอยู่โรงเรียนคนพิการนี่แหละครับผมขอเอ่ยชื่อนะครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
เป็นสถานสงเคราะห์เด็กพิการทุพพลภาพปากเกร็ดครับในนั้นน่ะเขาก็จะมีฟื้นฟูร่างกายใส่อุปกรณ์เหมือนที่ผมเกริ่นไปตอนต้นแล้วผมก็ได้มาจากตรงนั้นเพราะเขาเห็นเราเดินไม่ได้มีขาข้างเดียวอย่างเงี้ยเขาก็ให้เราใส่ไกอุปกรณ์แล้วก็ฝึกเดินครับก็หลังจากนั้นก็ใช้มาตลอดครับนั่นคือที่มาของขาเทียมที่ใช้ถึงทุกวันนี้ปัจจุบันก็เดินไม่ได้นั่งรถวีลแชร์นะครับเว้นแต่ว่าเรา
ครับ
สอนว่ายน้ำเนี่ยมันเดินเดินไปเดินมาเยอะเกินผมก็ใช้รถเข็น <laughs> สะดวกดีแต่ว่าชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ใส่ขาเทียมครับ
ครับพี่เต้ยครับในกรณีที่พี่เต้ยไม่มีมือนะครับแล้วการเรียนการสอนต้องใช้มือในการจดหนังสือพี่เต้ยมีวิธีการเขียนตัวอักษรยังไงบ้างอะครับ
ครับ ผมก็ใช้แขนสองข้างที่ขาดเหนือศอกเนี่ยประกบกันแล้วก็หนีบปากกาหนีบดินสอแล้วก็จด
อืม ใช้แขนสองข้างประกบกันเหมือนกับเราใช้มือจับดินสอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับก็ใช้สองข้างประกบแล้วก็หนีบแล้วก็เขียนลักษณะอย่างนั้นครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ทราบข้อมูลมาว่าพี่สามารถวาดภาพได้ด้วย
ครับวาดได้ครับ
วิธีก็คือใช้แขนสองข้างประกบพู่กันจานสีหรือว่าวาดยังไงอะครับ
ผมสามารถเขียนได้ทั้งใช้แขนหนีบสองข้างแล้วก็ใช้ปากเขียนได้เหมือนกันคือผมฝึกไง <laughs> เมื่อก่อนแบบเริ่มไม่รู้จะจับปากกายังไงก็ใช้ปากสมัยแรกๆนะครับเราใช้ปากคาบปากกาหรือคาบพู่กันเขียน แต่พอเรานึกขึ้นได้อ้าวแขนสองข้างมันสามารถประกบติดกันได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ฝึกแขนมันก็จะสะดวกขึ้นมันก็จะมีระยะในการมองกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
คือสรุปแล้วก็เขียนได้ทั้งสองแบบแหละครับแต่โดยส่วนใหญ่ผมก็จะใช้แขนมากกว่าเพราะว่ามันหยิบจับได้เลยมันไม่ต้องก้มเหมือนเอาปากคาบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อยากรู้ครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งด้วยความเคารพนะครับพี่อย่างสมมติเกิดพี่จะคว้าเสื้อมาใส่พี่ใส่ไหวไหมด้วยตัวเองอะครับ
ปัจจุบันก็ใส่เองปกตินี่นะครับได้หมดครับกางเกงขาเทียมถุงเท้ารองเท้าได้หมดครับแล้วก็คนที่พิการตั้งแต่กำเนิดเนี่ยมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเหมือนมีพรสวรรค์บางอย่างอ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นนะคือ
อืม อืม
คุ้นเคย
มันทำให้เราคุ้นชินกับสภาพร่างกายเราเร็วอ่ะคือคุ้นชินแบบปกติเลยอ่ะแค่เราคิดให้ออกว่าเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็เหมือนปกติครับ
ครับพี่เต้ยครับเรื่องของทักษะการช่วยเหลือตัวเองตรงเนี้ยครับเกิดจากความสามารถของเราเองหรือว่าเราผ่านการเรียนรู้มาจากครูผู้สอนครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นของเราเองนะครับเพราะว่าครูเขาก็แค่แนะนำ
อืม ครับ
บางทีเขาก็ สอนเราไม่ได้หรอกว่าทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิเขาก็ไม่เข้าใจเราหรอกแต่เราอะสังเกตคนที่มีลักษณะคล้ายเราเราก็เรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบๆเราที่พิการเหมือนกันเนี่ยเพราะบางคนเขาก็ไม่มีมือเลยก็มีบางคนก็มีมือข้างเดียวอย่างเงี้ยเราก็เรียนรู้จากคนรอบๆข้างเราแล้วเรามา
อืม ครับ
adapt กับตัวเราเอง
ใช้ประสบการณ์ของเราในการเรียนรู้ด้วยตัวเราเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ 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 ใช่ครับ
อืมครับ
ตอนอยู่บ้านที่ทำไม่เป็นเลยเราคิดว่าในสังคมเนี้ยนึกว่าเราพิการคนเดียว
ครับ
เพราะเราไม่ได้ออกมาสู่โลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยครับเราเข้าใจว่าอย่างนั้นเราเลยไม่มีไอเดียเพราะว่าญาติพี่น้องที่อยู่กับเราเขาก็เห็นว่าเราไม่มีมือก็ช่วยเหลือไปก็จบอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้สอนว่าเออไหนลองทำอย่างนี้ดูซิไหนลองหยิบอันนี้แบบนี้ดูซิอย่างเงี้ยเขาไม่มีไอเดียตรงนั้นแต่พอเราได้ออกมาเราอยู่ร่วมกับคนพิการด้วยกันเนี่ยมันก็เกิดไอเดียครับแล้วมันก็เป็นของมันเองโดยธรรมชาติครับ
อืม อืม ครับพี่เต้ยครับหลังจากที่พี่เต้ยคิดว่าตัวเองเป็นผู้พิการเพียงคนเดียวนะครับวันหนึ่งได้ออกมาข้างนอกแล้วเห็นผู้พิการคนอื่นๆที่เป็นเหมือนเราพี่เต้ยคิดยังไงบ้างอะครับ
ครับ โลกทัศน์มันก็เปิดอะครับ
ครับ
ความคิดก็เปิดว่าเออแล้วเราจะไปน้อยใจตัวเองทำไมอะไรเงี้ย
อืม
คนอื่นโหลำบากกว่าเรายังมีเลยเนี่ยเราคิดว่าตอนนั้นเราอยู่กับบ้านนะทุกคนเป็นคนปกติเนาะ
ครับ
สมบูรณ์แบบหมดแต่เราพิการเราก็รู้สึกทำไมเราต้องพิการอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจออย่างเงี้ยความคิดมันก็เปลี่ยนโลกก็เปิดแล้วก็ทำให้เราได้คิดเราก็ยังดีกว่าคนอื่นเขานะ
อืม ครับ
เราก็ทำได้สิอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเส้นทางการศึกษาของพี่ที่อยู่ในโรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับแล้วก็ได้เรียนต่อจนถึงระดับไหนอะครับ
ครับ ตอนที่อยู่ศูนย์คนพิการนะครับผมเรียนจบม.3 นะครับคือตอนนั้นก็วัยรุ่นน่ะมีเพื่อนเยอะความคิดทุกอย่างมันเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนมันก็ไม่ค่อยเรียนหนังสือแล้วทีเนี้ยจากสมัยเด็กเคยอยากเรียนหนังสือแล้วก็พอโตมาก็ไม่อยากเรียนหนังสือละก็จบแค่ม.3 แล้วก็กลับไปอยู่บ้านกลับไปอยู่บ้านน่ะอารมณ์ก็เหมือนเดิมแล้วทีเนี้ยคือเราไปเป็นภาระกับทุกคนอีกแล้วอะไรเงี้ยเลยทำให้เราคิดใหม่ว่าเราออกมาจากบ้านจนเรียนจบม.3 แล้วแล้วทำไมเราไม่ทำให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดใหม่มันเริ่มตกตะกอนความคิดตัวเองใหม่แล้วก็ไปเรียนกศนครับ
ครับ
เรียนกศนจบม.6 ครับจบม.6 เสร็จก็ไปเรียนต่อปริญญาตรีก็จบปริญญาตรีครับณปัจจุบันตอนนี้ก็จบโทบริหารการกีฬานี่นะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
สูงสุดแล้วแค่นั้นครับ
ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านการศึกษานะครับพี่เต้ยครับช่วงเด็กๆพี่เต้ยมีความฝันของตัวเองไหมครับ
ครับ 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 ความฝันของผมนี่คือจริงๆอ่ะเราก็อยากเป็นนักกีฬานี่แหละอยากไปต่างประเทศอยากขึ้นเครื่องบินอยากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่หลายๆคนที่เคยถามผมคือสมัยเด็กอ่ะนั่งดูเครื่องบินไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราไม่รู้จักพอครั้งหนึ่งก็เฮ้ยโหอยากขึ้นนะอะไรเงี้ยก็เป็นที่มาของการไปเล่นกีฬาเล่นอะไรเงี้ยอยากมีธงอยู่หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ
พี่ครับพรสวรรค์หรือความชำนาญที่พี่ค้นพบในตัวเองหรือสิ่งที่ตัวเองชอบตอนเด็กคืออะไรครับ
ครับ ที่แรกเลยเนี่ยไม่ใช่เรื่องกีฬานะผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องศิลปะมากกว่า
ครับ
คือเพื่อนเรียนด้วยกันประถมเนี่ยเขาวาดรูปเนี่ยเขาวาดแบบโอ้ทำไมวาดยากจังเลยอันเนี้ยแต่ในความรู้สึกของเราอ่ะเราทำไมวาดง่ายจังเลยโอ้ยมันง่ายมากเลยนะไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือความเข้าใจเราแบบเราเข้าใจได้เร็วแล้วก็เขียนตามแบบได้เร็วกว่าเพื่อนอ่ะอันนี้คือเขาเรียกพรสวรรค์ของผมเองมั้งที่ผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น
ครับ
เราเขียนได้ดีกว่าเพื่อนอ่ะแล้ววาดรูปได้ดีกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่เรียนอะไม่เก่งนะ <laughs> เรียนพอใช้ครับ
ครับผม ครับ พี่เต้ยครับแล้วพี่เต้ยได้ต่อยอดความรู้ด้านศิลปะที่พี่เต้ยมีพรสวรรค์ในตัวเองตรงนี้บ้างไหมครับ
ครับ ปัจจุบันก็ทำอยู่นะครับก็เป็นพนักงานของจิตรกรต่างประเทศก็เขียนส่งเขา
อืม ครับ
แบบปีนึงก็ส่ง7ภาพส่งให้เขาแล้วก็กินเงินเดือนเขาอยู่ตอนนี้ครับถ้าเอาจริงก็เป็นอาชีพหลักอย่างหนึ่งเลยนะที่ผมทำควบคู่ไปกับการเป็นผู้สอนครับ
อืม ครับ
แปลว่าเรื่องของกีฬามันมาทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
และกีฬาเป็นเรื่องของความพยายามเป็นส่วนใหญ่ไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของพรสวรรค์ที่อาจจะมีมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยพยายามส่วนใหญ่นะเพราะว่าแต่เดิมผมว่ายน้ำไม่เป็นเลยเพราะว่าที่บ้านก็ไม่มีบ่อน้ำไม่มีบึงเพราะว่าอยู่บนดอยอยู่บนป่าเขาเชียงใหม่แถวนั้นก็จะเป็นดอยหมดเนาะมันไม่มีบึงไม่มีสระน้ำให้เล่น
ครับ
นะครับก็จะเป็นความพยายามซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันจากศูนย์เลยอะอย่างถ้าเทียบกับศิลปะเราชอบขีดขีดเขียนอยู่แล้วครับสมัยเด็กอะชอบวาดการ์ตูนอ่านหนังสือการ์ตูนไปเฮ้ยเดี๋ยวลองวาดดราก้อนบอลดูดีกว่าเดี๋ยวลองวาดโงกุนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเออมันก็สามารถก๊อปปี้ได้เลยไงแต่ว่ายน้ำเนี่ยมันก๊อปปี้เลยไม่ได้ครับมันจากว่ายไม่เป็นก็ต้องฝึกฝึกแล้วก็กว่าจะไต่ระดับกว่าจะ up level ตัวเองมันใช้ความพยายามเยอะครับ
ข้อมูลที่ได้มาตอนแรกพี่ก็ไม่ได้เริ่มที่กีฬาว่ายน้ำแต่พี่เริ่มด้วยกีฬาประเภทอื่นๆ
เออใช่ถูก
มีอะไรบ้างแล้วถึงมาจบลงด้วยการว่ายน้ำ
ใช่ถูกครับเดิมทีผมไปเล่นกีฬาคือเป็นคนชอบเล่นกีฬานี่แหละชอบเตะบอลนะแต่ว่ามันก็ไม่เอื้ออำนวยกับร่างกายเราไง
ครับ
เราจะไปวิ่งเตะบอลโอ้โหเขาวิ่งสู้เขาไม่ได้ก็เลยไปเล่นกีฬาไปเล่นประเภทลานกระโดดไกลกระโดดสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เล่นอยู่พักหนึ่งรู้สึกว่าโอ้โหแดดมันร้อนแล้วมันอยู่กลางแดดเป็นชั่วโมงชั่วโมงรู้สึกไม่ชอบก็ไปเจอว่ายน้ำว่ายน้ำเนี่ยคือชอบเล่นอยู่แล้วแหละ แต่ว่าว่ายน้ำไม่เป็นตอนนั้นครับ
ครับ
ก็เลยหันไปว่ายน้ำก็เห็นเพื่อนมันว่ายน้ำเป็นไงแล้วเขาก็โดดตุ้มเขาก็ไม่จมนะไอ้เราก็โดดตามเขานึกว่าน้ำมันตื้นเห็นสระเป็นสีฟ้าๆใสๆอย่างเงี้ยครับก็ไม่รู้ว่ามันลึกกี่เมตรก็ลงไปปุ๊บมิดหัวเลย
ครับ
<laughs> ครูเขาก็โยนห่วงยางไปคล้องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมครับ
นั่นแหละครับก็เป็นที่มาเราก็เลยต้องฝึกครับ
อืม
การว่ายน้ำระยะแรกเป็นยังไงบ้างครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็น่าจะเหนื่อยหนักอยู่
อืม อืม คือเอาจริงอ่ะมันเหนื่อยครับพอครูเขาฝึกให้จริงๆอ่ะเหนื่อยแล้วเราก็แบบว่ายไม่เป็นอ่ะมันว่ายยากกว่าจะเป็นท่าหนึ่งอ่ะกินน้ำไปหลายอึกแต่คือเราคิดแล้วแหละว่ามันก็ดีกว่าไปเล่นกีฬาแน่นอนเพราะว่ามันร้อนร้อนมากอะไรเงี้ยเราแบบปกติเราก็เป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็สบายกว่าเยอะก็ตั้งใจฝึกว่ายน้ำให้เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับพี่เต้ยครับพี่เต้ยใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนจนตัวเองสามารถว่ายน้ำได้เหมือนเพื่อนๆนานแค่ไหนครับ
เป็นเดือนเลยประมาณทัก2-3 เดือนนู่นแหละครับกว่าจะว่ายเป็นท่านึงก็เดือนหนึ่งอะครับ
ครับหลังจากที่เราว่ายน้ำได้เหมือนเพื่อนเรารู้สึกยังไงบ้างกับวันแรกที่เรากระโดดตุ้มลงไปแล้วเราจมน้ำครับ
รู้สึกภูมิใจตัวเองนะครับเราไม่จมแล้วนะอะไรเงี้ยเรา ว่ายจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นได้แล้วก็ดีใจแต่ว่าทีนี้พอเป็นแล้วอ่ะมันมีความคิดแล้วก็อยากเป็นนักกีฬาทำยังไงถึงจะเป็นนักกีฬาทีมชาติได้อะไรเงี้ยเขาก็มีคันคัดตัวผมก็ไปคัดกับเขา
ครับ
ก็คัดครั้งแรกก็ไม่ติดครั้งที่สองก็ไม่ติดเงี้ยก็สมัยนั้นกีฬาคนพิการยังไม่บูมแบบเนี้ยครับ
อืม ครับ
ก็คัดไม่ติดก็เลยไปแข่งกีฬาคนพิการแห่งชาติภายในประเทศเรานี่แหละก็ไปแข่งกับเขาก็แพ้นะ
ครับ
<laughs> ไปทีไรก็แพ้แต่ก็ไม่เป็นไรก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเอาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ปีแรกก็แพ้ปีสองก็แพ้ปีสามก็แพ้อีกเดี๋ยวปีที่สี่ดิเราก็ไม่ยอมแพ้ครับก็จนไปแข่งแล้วได้เหรียญนะครับแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ติดทีมชาตินะครับทีมชาตินี่มันตอนที่มาเฟสปีกเกมที่ประเทศไทยครับ
ครับ
ก็ผมได้ติดครั้งแรกนะครับ
ครับพี่เต้ยครับจากความพยายามของเราหลายๆครั้งนะครับแข่งแล้วแพ้แข่งแล้วแพ้จนวันหนึ่งเราสำเร็จนะครับเรามีชัยชนะรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ภูมิใจครับภูมิใจในตัวเองอะที่แบบว่า เราไม่ยอมแพ้นะครับคือจริงๆเนี่ยแค่ผมว่ายน้ำเป็นนะผมก็รู้สึกโอเคแล้วนะแต่นี่ยิ่งเราแบบว่าเราแข่งแล้วเราไปได้เหรียญอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราแบบภูมิใจ มากขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็ให้เราพยายามให้มากขึ้นอีกนะครับ
ครับ
ไม่แน่ใจข้อมูลที่ผมมีถูกต้องหรือเปล่านะครับพี่เต้ยตอนพี่เข้าไปเฟสปิกเกมที่ปีนั้นจัดโดยประเทศไทยรู้สึกพี่จะกวาดเหรียญสัก4เหรียญใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ถูกต้องครับทองครับครับ
พอหลังจากนั้นพี่ก็เริ่มจะมีสิทธิ์ไปต่อในระดับพาราลิมปิกและชีวิตกับการเป็นนักกีฬาตัวแทนประเทศแบบเต็มตัวก็ไม่ง่ายเลย
ครับ ไม่ง่ายครับ
อยากจะถอดใจอยู่หลายรอบบอกเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ คือตอนนั้นครั้งแรกจริงๆเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่สี่เหรียญทองครั้งแรกแล้วแหละนะครับแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเราก็หายไงเพราะว่าน้ำเป็นแล้วเราติดทีมชาติเราก็ ดีใจมากเลยแล้วก็ฝึกบางทีแบบท้อใจ <laughs> ทำไมการเป็นนักกีฬาทีมชาติมันเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเราว่ายเล่นหรือว่าแข่งภายในประเทศก็ยังไม่ได้เข้มขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
โค้ชเขาก็บอกเราถ้าเราเลือกมาทางนี้แล้วเนี่ยเราก็ทำให้มันดีที่สุดไปให้มันสุดถ้าเกิดเราไม่อยากว่ายแล้วอ่ะก็กลับบ้านไปเขาก็บอกงี้เลยกลับบ้านไปก็คิดเอาว่าเราก็ต้องกลับไปเป็นภาระให้พ่อแม่อยู่ดีแหละบางทีพอมันเหนื่อยมากเราก็ลืมจุดนี้ไปเลยแล้วก็มาคิดสู้ต่อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เดินหน้าลุยต่อไปครับ
อืม ครับพี่เต้ยครับพี่เต้ยได้รับกำลังใจจากครอบครัวจากคนรอบข้างยังไงบ้างครับในวันที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราหนักกับการซ้อมอะครับ
ครับ ตอน สมัยนั้นน่ะการสื่อสารยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ครับ
คือตอนนั้นน่ะผมได้จากตัวเราเองมากกว่าเพราะว่าเราจะโทรศัพท์ก็ต้องไปหยอดเหรียญไปอะไรเงี้ยตอนนั้นตังค์เราก็ไม่มีเราก็
ครับ อืม
ไม่รู้ทำยังไงก็ส่วนใหญ่ก็จะได้จากโค้ชที่คุยกับเรานี่แหละครับแล้วก็จากตัวเราเองอ่ะผมว่าสำคัญสุดคือเราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนกับตัวเราเองเรามีเป้าหมายมีความฝันถ้ามันชัดเจนแล้วอ่ะไอ้ตรงนี้แหละมันสร้างกำลังใจให้เราได้
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วเราท้อเนี่ยเรายังไม่ถึงฝันเลยนะเฮ้ยเรายังไปได้ไม่ถึงไหนเลย
อืม ครับ
เราจะถอดใจไม่ได้นะ
ให้กำลังใจตัวเองนะครับ
ใช่ ใช่ให้กำลังใจตัวเองครับ
ครับ
หลายๆข้อมูลสัมภาษณ์พี่จะพูดติดตลกว่าเป้าหมายในชีวิตของผมคือการขึ้นเครื่องบินจะขึ้นเครื่องบินได้ก็ต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติอันนี้จริงใช่ไหมครับ
ใช่ จริงครับเพราะว่าครั้งแรกคือดีใจสุดๆก็เฟสปิกแต่ว่ามันอยู่ในประเทศมันก็ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องแต่ว่าพอผ่านแมตช์เฟสปิกปุ๊บทีเนี้ยมันจะได้ขึ้นเครื่องแล้ว
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยโอ้โหซ้อมหนักมากคือถอดใจอ่ะโค้ชก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องสู้มันต้องไปให้ได้เพราะว่ามันเป็นแมตช์ระดับโลกนะแล้วคิดดูว่าถ้าเราได้เหรียญเนี่ยเราจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกนะโอลิมปิกหรือพาราลิมปิกเนี่ยเราได้เหรียญทองเนี่ยมันจะเป็นคนเดียวในโลกนะใช่ไหมฮะหรือได้เหรียญเงินนะเราก็เป็นคนที่สองของโลกนะหรือได้เหรียญทองแดงเราก็เป็นคนที่สามของโลกนะมันทำให้เรามีใจสู้ตอนที่เราท้อๆเนี่ยและสำคัญสุดผมอยากขึ้นเครื่องบินไหมคุณต้องขึ้นเครื่องบินให้ได้แต่ตอนนั้นยังไม่นึกถึงเหรียญว่าจะได้หรือเปล่านะแต่
<chuckles>
อืม
ก็มีเป้าหมายลึกๆในใจตัวเองว่าต้องเอาสักเหรียญหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าเหรียญอะไรครับ
อืม
อืมครับ
<laughs> แต่หลักๆคืออยากขึ้นเครื่องอยากขึ้นเครื่องบิน
ครับผม ครับผม
ครับ
พี่ครับแล้วตอนที่ช่วงเวลาแห่งการเคี่ยวกรำตัวเองแล้วเป็นช่วงเวลาที่ตัวเองเหน็ดเหนื่อยมากๆตอนนั้นถามจริงๆว่าพี่ทำยังไงมันถึงผ่านมาได้จนมาถึงจุดที่ได้ลงแข่งผ่านเข้าไปรอบลึกๆอย่างเงี้ยครับ
คือสำคัญสุดเนี่ยที่อย่างที่ผมบอกเลยเราต้องให้กำลังใจตัวเองคือผมคิดว่าถ้าเรามาซ้อมกีฬาแล้วเราท้อเนี่ยคนทางบ้านเขาเหนื่อยกว่าเรานะครับเขาทำงานเป็นชาวสวนเนี่ยคุณขี้เกียจคุณก็จะไม่ได้ถูกไหมคือคุณต้องขยันอยู่ตลอดแล้วกว่าจะได้แบบเงินเดือนก็ไม่มีอ่ะแล้วกว่าจะได้ผลผลิตครั้งหนึ่งอ่ะปีหนึ่งอย่างเงี้ยผมว่าเขาเหนื่อยกว่าเราเยอะ
ครับ
แล้วเราอ่ะ6 เดือนอ่ะเรายังทนไม่ได้อ่ะผมว่าเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ครับ
ผมคิดอย่างนี้นะผมก็คิดว่าพ่อแม่เราอ่ะเหนื่อยกว่าเราเยอะทุกคนอ่ะถามว่าปีหนึ่งได้ผลิตผลมาปุ๊บเนี่ยขายโอ้โหกว่าจะได้10,000กว่าจะได้20,000เนี่ยแต่เนี่ยเราสำเร็จเนี่ยเราได้เงินแสนได้เงินล้านเลยนะเอออย่างเงี้ยความคุ้มค่ามันต่างกันเนี่ยมันก็เลยทำให้เราคิดแล้วเราก็กรองในความเหนื่อยยากของเราเนี่ยเออเราก็มองว่าเออเฮ้ยเราก็ดีกว่าคนอื่นเขานะมันอาจจะเหนื่อยเนี่ยมันเหนื่อยแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขาเหนื่อยทั้งปีบางคนเขาก็เหนื่อยทั้งชาติเขายังไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะผมมองอย่างนั้นมันก็เลยทำให้เรามีใจผมมองคนที่ลำบากกว่าตัวเราเองอ่ะเราคิดว่าเราลำบากแล้วเนี่ยเราเหนื่อยแล้วเนี่ยผมว่าคนอื่นเขาเหนื่อยกว่าเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยแค่เราไม่เห็นเฉยๆถูกไหมฮะหรือเราไม่ไปเจอแต่ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยกำลังใจเราก็มาอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้เราแบบไปถึงจุดตรงนั้นครับ
อืม ครับ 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 ครับพี่เต้ยครับเรากลับมาที่เรื่องของกีฬาว่ายน้ำบ้างนะครับเขามีการแบ่งระดับความพิการยังไงบ้างอะครับ
ครับ ถ้าเป็นความพิการทางร่างกายนะครับก็ตั้งแต่ระดับความพิการ1ถึง10ครับ
ครับ
ถ้า1ถึง4นี่จะเป็นระดับความพิการที่ค่อนข้างมากพิการเยอะว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็5จนถึง10เนี่ยความพิการก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลง
ครับ ครับ
7นี่ก็พิการน้อยแล้ว8ก็พิการนิดเดียว9ก็พิการแบบแขนขาดข้อมืออะไรอย่างเงี้ย10 ก็ขาขาดข้างนึงใต้เข่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือความพิการก็จะน้อยลงครับ
อืม ครับ ครับ อย่างของพี่เต้ยนี่จัดอยู่ในระดับไหนอะครับ
10 การ ของผมนี่4ครับก็จะถือว่าพิการเยอะอยู่ระดับ4ครับ
ครับ
และแต่ละประเภทที่ถูกแบ่งเนี่ยครับจะลงว่ายน้ำต้องแบ่งอีกไหมครับหรือว่าทุกระดับต้องมีรูปแบบการแข่งครบทุกประเภทไหมครับ
จริงๆทุกระดับความพิการส่วนใหญ่ก็ว่ายทุกประเภทนะแต่
อืม
เขาก็จะมาแบ่งกันคือระดับความพิการ4ก็มาแข่งกับ4ระดับความพิการ3ก็มาแข่งกับ3
อืม ครับ
ระดับความพิการ10ก็มาแข่งกับ10อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าท่ามี4ท่าเลยแต่ส่วนใหญ่ก็ทุกคนก็จะว่ายเป็นหมดทุกท่าครับมันก็จะมีทุกรายการเหมือนคนปกติเลย
ครับ ครับก็จะมีครบทั้งสี่ท่านะครับ
ครับ ใช่ทุกประเภทผีเสื้อกรรเชียงกบฟรีครับ
และ ครับและจริงๆแล้วพี่ได้รางวัลมาเป็นท่าที่ตัวเองถนัดที่สุดไหมครับสำหรับท่าผีเสื้อ50
ครับ
เมตรครับ
ใช่ครับเป็นท่าที่ถนัดที่สุดก็ไม่ที่สุดนะก็มีท่ากบอีกท่ากบก็ถนัดแต่ว่าผีเสื้อก็น่าจะที่สุดแหละเพราะว่าได้เหรียญทอง <laughs> ท่ากบได้เหรียญเงินอะไรเงี้ยแล้วก็มีเดี่ยวผสมด้วยก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ได้เหรียญเหมือนกันแต่ว่าได้ปี2004นะครับที่กรุง
อืม
อือฮึ
เอเธนจริงๆผมก็ว่าเป็นทุกท่านะแต่ดีที่สุดก็เป็นท่าผีเสื้อแล้วก็เป็นท่าที่ไม่ชอบเลยเพราะว่ามันเหนื่อยเออแต่มันก็กลับกลายเป็นท่าที่ดีที่สุดสำหรับการแข่งขัน
แล้วทั้ง อืม แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องแบ่งเป็นชายหญิงอีกด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่แบ่งชายหญิงชายหญิงก็หญิงก็ไปแข่งกับกลุ่มหญิงก็เหมือนกันก็สี่แข่งกับสี่สามแข่งกับสามอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันครับ
ครับ ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ฟังคือเรื่องราวบางตอนของแขกรับเชิญของเราที่ได้ถ่ายทอดให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับแต่ช่วงเวลาของการสัมภาษณ์ในรายการได้หมดเวลาลงแล้วและในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะนำเรื่องราวของคุณสมชาย ดวงแก้วหรือพี่เต้ยฮีโร่เหรียญทองพาราลิมปิกคนแรกของประเทศไทยมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะครับว่าความรู้สึกในวันที่ได้เป็นฮีโร่เหรียญทองพาราลิมปิกคนแรกของประเทศไทยพี่เต้ยรู้สึกอย่างไรและบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนั้นจะเป็นใคร รวมทั้งการผันตัวเองจากนักกีฬาว่ายน้ำคนพิการสู่การเล่นกีฬายิงปืนเกิดขึ้นได้อย่างไรและสุดท้ายกลายมาเป็นครูผู้ฝึกสอนว่ายน้ำให้กับนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยอะไรเป็นแรงจูงใจในครั้งนั้นรอติดตามรับฟังรายการได้ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับ สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับหลังจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะนำข่าวสารของคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้นะครับและวันนี้รายการของเรานะครับได้นำข่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดเตรียมความพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการบุคคลทุพพลภาพและผู้สูงอายุในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้ให้ความสำคัญถึงสิทธิในการเลือกตั้งของคนพิการบุคคลทุพพลภาพและผู้สูงอายุนะครับตามมาตรา 92 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปีพุทธศักราช 2561 นะครับที่บัญญัติให้คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดให้มีการอำนวยความสะดวกสำหรับการออกเสียงลงคะแนนของคนพิการหรือบุคคลทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุไว้เป็นพิเศษนะครับโดยจัดให้มีการช่วยเหลือในการออกเสียงลงคะแนนภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับโดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งโดยให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.นะครับเป็นผู้อำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือในการออกเสียงลงคะแนนแก่คนพิการหรือบุคคลทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุณหน่วยเลือกตั้งไว้เป็นพิเศษดังนี้นะครับ 1. การจัดวางคูหาออกเสียงลงคะแนนในที่เลือกตั้งให้คำนึงถึงความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนนของคนพิการหรือบุคคลทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนะครับโดยให้จัดวางคูหาอยู่ห่างจากคูหาอื่นอย่างน้อย 1.5 เมตรนะครับโต๊ะวางคูหาออกเสียงลงคะแนนมีความสูงไม่เกิน 0.7 เมตรและจัดเก้าอี้ไว้ในคูหาออกเสียงลงคะแนนด้วยนะครับ 2. ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.คำนึงถึงลักษณะทางกายภาพของคนพิการบุคคลทุพพลภาพและผู้สูงอายุนะครับหากไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.หรือญาติหรือบุคคลที่ไว้วางใจเป็นผู้ทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งแทนนะครับโดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการหรือบุคคลทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนั้นนะครับและให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.บันทึกการกระทำดังกล่าวลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งนะครับและให้ถือว่าเป็นการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับนะครับ 3. กรณีสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางนะครับให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งเป็นผู้ดำเนินการจัดและควบคุมการออกเสียงลงคะแนนณที่เลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการหรือบุคคลทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนะครับทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้กำหนดสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการบุคคลทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุไว้จำนวนทั้งสิ้น 28 แห่งใน 23 จังหวัดทั่วประเทศนะครับและ 4 นะครับกรณีสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการหรือบุคคลทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุหีบบัตรเลือกตั้งในการออกเสียงลงคะแนนนะครับจะต้องกำหนดสีหรือมีเครื่องหมายแสดงหีบบัตรเลือกตั้งแต่ละใบไว้ให้แตกต่างกันและจัดให้มีการสื่อสารที่แสดงถึงขั้นตอนและวิธีการออกเสียงลงคะแนนพร้อมอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนนไว้ให้แก่คนพิการหรือบุคคลทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุด้วยนะครับและทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้ตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต่อคนพิการหรือบุคคลทุพพลภาพอย่างเสมอภาคทัดเทียมกับบุคคลทั่วไปโดยเฉพาะสิทธิในการเข้าถึงการเลือกตั้งนะครับซึ่งถือเป็นตัวชี้วัดถึงความก้าวหน้าความสามารถในการจัดการเลือกตั้งอย่างเป็นมืออาชีพและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์บ้านเมืองออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจ ไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ